สวัสดีครับท่านสมาชิกนักเลี้ยงนกพิราบแข่ง นะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสมารบกวนคุณพรชัย นะฮะจะมาคุยกันเรื่อง นกพิราบสายพันธุ์นะฮะสายพันธุ์นกพิราบต่างๆวันนี้ก็ ที่จะคุยกันผมก็คงจะคุยเรื่อง Alois Stichelbaut ที่มีสมาชิกเพื่อนๆฝากเข้ามาว่า Alois Stichelbaut ที่พวกเราเข้าใจเนี่ย สืบสายเลือดนะฮะมาอย่างไร จะจะให้คุณพรชัยสุดายุวร ลงรายละเอียดของสติ๊กกระเบา นะฮะวันนี้เราก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม นะฮะ นะฮะก็จะคุยนะฮะก็ส่งให้คุณพรชัย พูดถึงรายละเอียดของสติ๊กกระเบานะครับฮะคุณพรชัยครับช่วยแกะสติ๊กกระเบาให้หน่อย
ครับเอ่อเมืองไทยเขาจะเรียก Stichelbaut นะครับแต่จริงๆมันคือชื่อ Alois Stichelbaut นะฮะ Alois Stichelbaut เนี่ย ในประวัติจริงๆแล้ว นกของเขานี่เขาเลี้ยงนกแค่ สองสองถึงสี่หกนี่ประมาณยี่สิบสี่ปี นะครับเพราะตัวเขาเองไม่แข็งแรง เขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา คือเป็นคนตาบอดสีนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเขาเป็น ผิวหนังเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังซึ่งซึ่งทำให้เขาไม่สามารถที่จะ มีอายุยืนนะครับเขามีปัญหา ในในอดีตเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะว่ามันเป็น เราก็มาว่ากันว่าขนาดเขาเลี้ยงนกแค่ยี่สิบกว่าปี นะครับแล้วเขา มีนกสายพันธุ์เขาเลิกเขาเลิกตอนปีเขาเสียชีวิตแล้วก็เลิกตอนปีหนึ่งเก้าสี่หก นะครับเขานกเขายังเป็นอมตะจนถึงปัจจุบันนี้เลย แล้วที่เขาแข่งนกเขาไม่สามารถมีนกแข่งได้เยอะๆเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การเจ็บป่วยของเขา เขาแข่งไม่เยอะแต่นกเขานี่เป็นอมตะจนถึงปัจจุบันนี้แม้กระทั่งปัจจุบันนี้คนยังรู้จัก Stichelbaut ก็ลองคิดดูว่าหนึ่งเก้าสองสองถึงหนึ่งเก้าสี่หกเนี่ย Stichelbaut เป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาว่ากันนะครับ Stichelbaut Alois Stichelbaut เนี่ยเริ่มเลี้ยงในปีหนึ่งเก้าสองสอง นะครับนก เริ่มต้นเลยนกสองตัวแรกที่เขาได้มาเนี่ย เขามาจาก ข้างบ้านเขานะครับซึ่งกลายเป็นเพื่อนสนิทเขาตั้งแต่เด็กๆได้มาจากชื่ออัฟฟองเดลูเม็กซ์นะฮะ รับอัฟฟองเดลูเม็กซ์เนี่ยนะครับ เขาเป็นเพื่อนสนิทกับ Stichelbaut แล้วเขาเป็นคนที่เลี้ยงนกเก่งนะครับแล้วทั้งคู่ก็ตอนหลังก็เก่งทั้งคู่ แล้วเขาก็แลกนกกันเล่นมาตลอดนกของเดลูเมตเนี่ย พื้นฐานนกเป็นนกของวินเซนต์แมเรียนส์วินเซนต์แมเรียนเนี่ยเป็นนักเลี้ยงนก ที่บินตั้งแต่ระยะแค่ ร้อยกว่าไมล์ไปจนถึงห้าร้อยห้าสิบไมล์สมัยปีสามกว่าสี่กว่านี่ต้องถือเป็นทางไกลนะครับแล้วก็นกของวินเซนต์แมเรียนสมัยก่อนเนี่ย ดังมาก ถามว่าวินเซนต์แมเรียนเล่นนกอะไร เล่นนกของคาเลเวก ที่ผมเคยพูดว่ามันมาจากต้นพันธุ์เดียวกันคาเลเวกนะฮะคาเลเวกเนี่ยเอามา cross กับนกของเฮเฟนิช นะครับก็เป็นนกของวินเซนต์แมเรียนซึ่งเดลูเมกเนี่ย นกพื้นฐานก็เป็นนกของวินเซนต์แมเรียนนะครับตอนนี้เขาได้มาแล้วสองตัวจากจากอัฟฟองเดลูเมก นกที่ตระกูลที่สองที่เขาเอาเข้ามานะครับเป็นนกจากลุงของของอลอยเองชื่อคาเมลคริสเตียน คาเมลคริสเตียนเนี่ย มีนกดังตัวหนึ่งก็ชื่อบ็อกโดไฟร์เป็นเป็นคือเขาเก่งๆในในบ็อกโดบ็อกโดนี่เป็นระยะทางไกลของของ เบลเยียมสมัยนั้นนะครับ ก็เจ้าไอ้บ็อกโดไฟร์ตัวเนี้ยที่มาจากคาเมลคริสเตียน ก็เป็นนกสายเลือดของเดโลเมกก็คือวีเซนต์มาเลียนเหมือนเดิมเหมือนกัน นะครับซึ่งซึ่ง เขาไอตัวบ็อกโดตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยบ็อกโดไฟเออร์เนี่ยชนะ ที่สองนะครับในขับนะครับก็เลยได้ชื่อว่า บ็อกโดนะครับ ตัวที่สามนะสายเลือดที่สามที่เขาเอาเข้าในปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดเนี่ย ตัว Alois Stichelbaut เนี่ยซื้อนกนะครับซื้อนกมา จากแชมป์เลยแอนเวิร์ปนะครับของวินเซนต์แมเรียน แต่นกสองตัวนี้เป็นสายเลือดของวินเซนต์แมเรียนนะครับ ซื้อเขาซื้อเข้ามาสองตัวนี้ ก็คือสายเลือดเดิมที่เขาเล่นอยู่จากวินเซนต์แมเรียนอันนี้ direct ของวินเซนต์แมเรียนในนั้นในปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับแล้วก็สายเลือดที่สี่ที่ สติ๊กเฮเบลเอามาเข้านะครับก็คือเป็นนก สายเลือดของ ลาเก้นะครับลาเก้แล้วก็สายเลือดของบอนดิลส์นะครับคราวนี้จากเพื่อนของเขาที่ชื่ออามัน แวนเดอร์แคนเดแลแวนเดอร์แคนเดแลนะครับอามันแวนเดอร์แคนเดแลเป็นเพื่อนของสติ๊กเบล เล่นนกของลาเก้กับบอนเดล ลาเก้เนี่ยเป็น specialist ทาง short distance คือนกระยะสั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรงของเขาเป็นนกสีดำหรือสีกะดำ นะครับซึ่ง ตอนหลังนกของสติ๊กเฮเบล ที่มี สีกะสีกะดำก็คือมาจากของนกของลาเก้นะครับแล้วก็นกไอตัวบอนเดลที่เอาเข้ามาเนี่ยเป็นนก แชมป์ทางไกลเหมาะสำหรับทางไกลเป็นนกที่ดีสำหรับทางไกลเป็นแชมป์ทางไกลนะครับทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยผ่านมาจาก นกของ จากเพื่อนของเขาคืออามันแวนเดอร์คาเดแลนะครับ แล้วก็ซึ่งนกของบอนเดลเนี่ยที่เป็นแชมป์ทางไกลเนี่ยพื้นฐานนกอ่ะ เป็นนกของแอฟฟอนแวนเดอร์เวล แอฟฟอนแวนเดอร์เวลและเดลลอมบาร์ดีเดลลอมบาร์ดีก็เป็นนกของทาง สายเลือดเนี้ยก็จะเป็นพวก คาเรเวกเหมือนกันนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งเดลลอมบาร์ดี อัฟฟอนแวนเดอร์เวลเนี่ยคือเป็นน้องชายของ ที โอ แวนเดอร์เวลซึ่งผมเคยพูดถึงสายพันธุ์นี้หลายครั้ง นะครับแล้วก็เป็นนกของเดลลอมบาร์ดีเข้าคู่เป็นสายเลือดที่เข้ามาออกมาเป็นไอตัว ไอสายเลือดบอนเดลนะครับซึ่งเป็นแชมป์ทางไกลซึ่งพื้นฐานของของของแวนเดอร์เวลส์และก็เดลลอมบาร์ดีเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่าเป็นสายเลือดของ แคทิส นะครับแล้วก็เป็นนกของแวนเดอร์เอฟเห็นไหมครับสายพันธุ์นี้สายพันธุ์ที่ห้าคือในปีหนึ่งเก้าสามห้า หนึ่งเก้าสามห้า Alois Stichelbaut ได้มีการแลกนก นะครับ Little Bordeaux Fires นะครับ ซึ่งเป็นนกตัวตัวเก่งและเป็นแม่พันธุ์ที่ดีของอามันเด อามันเดอะแคลกนะครับที่อยู่ในลอวี่อยู่อยู่ในใกล้ๆกัน นะครับแล้วก็เอามาเข้าคู่แบ่งลูกกันซึ่งปรากฏว่าลูกที่มีสายเลือดของ Stichelbaut ตัว เดอะคลาร์กก็เล่นเดอะคเลิร์กเนี่ยก็เล่นดีตัวของ Stichelbaut ซึ่งได้นกของเดอะคเลิร์กมาก็เล่นดีนะครับและจากตรงนี้ เราจะเห็นได้ชัดว่าทั้งหมดห้าสายเลือดเนี่ยผสมผสานออกมา เป็น Alois Stichelbaut ซึ่งเล่นนกเก่งตั้งแต่บินตั้งแต่ระยะสองร้อยกว่าจนถึง ห้าหกร้อย ไมล์ แล้วก็เป็นพื้นฐานกงของ Alois Stichelbaut จนกระทั่ง ในปี หนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ คือปีสุดท้าย ที่ Alois Stichelbaut เลี้ยงนก คือในปี หนึ่งเก้าสี่หก เนี่ย Alois Stichelbaut sale คือมี auction ขายนก ยี่สิบสี่ ตัว ในในเดือน January ปี สี่หก เพราะตอนนั้นคงจะป่วยมากนะครับเขาเลยขายนกทิ้ง ตอนนั้นได้มียอดแชมป์อยู่ตัวหนึ่งชื่อ Opka Brexens Opka Brexens เนี่ย นกตัวนี้ ถูกมูลไปเนี่ยนก ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ประมูลไปในราคาทั้งหมดเงินสมัยปี หนึ่งเก้าสี่หก คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เบลเยียมฟรัง ถือว่าราคาสูงมากเป็นสถิตินะฮะโดยมีไอ้ Opka Brexens ตัวเก่งของ Alois Stichelbaut เนี่ย ประมูลไปตั้งราคา สี่หมื่นสองพัน เบลเยียมฟรัง นะครับในปี สี่หก แต่ช่วงนั้นที่ประมูลในเดือน January ตัวอลอยเนี่ย ประมูลนกตัวเองกับสี่ตัว นะครับเอานกตัวเองกับสี่ตัว สี่ตัวที่เอากลับมาเนี่ย เอามาเพื่อจะมาต่อพันธุ์เลี้ยงต่อ ปรากฏว่าแต่พอเอามาได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนเนี่ย Alois Stichelbaut ตาย ตาย ถึงแก่กรรมนะครับ แล้วก็นกสี่ตัวนั้นเนี่ยเอามาเนี่ยเป็น January เป็น breeding season ก็เอามาเข้าคู่ได้ลูก จนกระทั่ง นกสุดท้ายหลังจากที่ Alois Stichelbaut ตายเนี่ย ถูกออกประมูลแปดตัวนะครับ นกแปดตัวนั้นอ่ะ ออกประมูลได้ราคาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น เบลเยียมฟรังเท่ากับตอนแรกยี่สิบตัวที่ประมูล หนึ่งแสนห้าหมื่น เบลเยียมฟรัง ก็ลองคิดดูว่า นกของเขาเนี่ย เขาบอกว่าตอนวันประมูลเนี่ยคนล้นถนนนอกจากร้านที่ร้านคาเฟ่เขาต้องย้ายที่ประมูลไปที่หอ ประมูลกันเพราะคนมันเยอะมากไม่สามารถทำการประมูล นกแค่ยี่สิบกว่าตัวแย่งกัน แล้วก็ คนที่ประมูลไป ก็ success จนถึงปัจจุบันนี้ เราก็รู้อยู่ว่าเป็นเป็นพื้นฐานของหลายกรงแต่มันมีอยู่สองคน ถ้าพูดถึง Stichelbaut แล้วเนี่ยสองคนที่ได้รับการยอมรับว่ายังมี Stichelbaut pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนั้นนะเขาเช็คออกมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เจ็ดห้า เนี่ยมีการเช็คกัน ปรากฏว่ามีอยู่สองคน คนหนึ่งคือเดสแคมแวนแฮสตัน เดสแคมแวนแฮสตันพอบอกชื่อปั๊บ นักเลี้ยงนกจะรู้ ตัวที่ดังไปทั่วโลกถูกไหมครับก็คืออะไร นก Stichelbaut pure Excellent The Excellent ของเดสแคมแวนแฮสตัน เป็นพื้นฐานของกรงไม่ว่าจะเป็นอีมิลเดนิสไม่ว่าจะเป็น วิเรกี้ ไม่ว่าจะเป็นแวนทีเฉพาะสามชื่อนี้รวมทั้ง ที่ผมเคยพูดถึงแจนาเดน เห็นไหมครับเฉพาะ สี่พัน สี่พัน เนี่ยที่ผมกล่าวมายังมีอีกเยอะแยะเนี่ย ก็คือสืบสายเลือดมาจาก Excellent pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Descamp Van Haesten อันนี้พูดถึงตั้งแต่ปีห้ากว่านะครับแต่ปีเจ็ดสามเขามีเช็คนะ และอีกกรงหนึ่งที่พูดถึงก็คือแดเนียลลาบิว แดเนียลลาบิวเนี่ย เป็นเพื่อนสนิท บางตำราเคยเขียนว่าแดเนียลลาบิวเป็นคนที่มาช่วย Alois Stichelbaut เลี้ยง ก็มีนกของ Stichelbaut เนี่ย pure จนถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าหลังจากที่แดเนียลตาย คนที่รับช่วงต่อคือลูกชายเขาคือฟังลาบิว ฟังลาบิวก็ keep นกชุดนี้โดยใช้วิธีการเข้าคู่ ชนิดเดียวกับพ่อของเขาซึ่ง การรักษาสายพันธุ์นกเนี่ยพ่อเขาก็คือรู้มาจาก Alois Stichelbaut วิธีการเข้าคู่หรืออะไร จนมาถึงแฟรงค์ลาบิวเพราะฉะนั้นปัจจุบันในปัจจุบันเนี้ย คนที่ keep นกของ Stichelbaut ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือแค่คนคนเดียวก็คือแฟรงค์ลาบิว ส่วน Stichelbaut เนี่ยกลายเป็นพื้นฐานของนกระยะทางไกลหลายๆกรง ในเบลเยียมในฮอลแลนด์ในเยอรมัน รวมไปถึงทั่วโลกเลย คิดเอาเองว่านักเลี้ยงนกยี่สิบ ยี่สิบสี่ปี เลี้ยงนกจำนวนน้อยมากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ นกจนถึงปัจจุบันนี้ เขาตายเขาเสียชีวิตเขาเลิกเลี้ยงไปตั้งแต่ปีหนึ่ง เก้าสี่ห้า จนปัจจุบันนี้สองศูนย์สองศูนย์ ทุกคนยังรู้จัก Stichelbaut ความยิ่งใหญ่ อมตะในสายพันธุ์ พวกเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับอันนี้คือรายละเอียดของ Stichelbaut ในสายพันธุ์ของ Stichelbaut ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ย ที่กล่าวมาคือประวัติของเขาอ่ะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ผลการแข่งขันเนี่ยเขาไม่ต้องพูดเพราะว่าเขา เก่งตั้งแต่ระยะสองร้อยกว่าไมล์ไปจนถึงห้าร้อยห้าสิบไมล์ ซึ่งได้กล่าวพื้นฐานมาให้ฟังในวันนี้นะครับแล้วก็ลองคิดดูว่านกที่อมตะขนาดนี้จนถึงปัจจุบันนี้คนยังเล่นอยู่เพราะอะไร นะครับก็หวังว่าในวันนี้ ที่เราพูดถึงของ Stichelbaut เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะพื้นฐานนกของ Stichelbaut ทั้งหมดที่รู้นะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับส่วนถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะรู้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้ไว้จะไปค้นมาให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของ Stichelbaut ก็ คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วครับครับโอเคครับ
เป็นไงบ้างครับว่าสายพันธุ์ของ Alois Stichelbaut นะฮะสืบสายมาอย่างไรความยิ่งใหญ่ของชื่อสติกเบลนะฮะณปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่อ้างอิงกันได้อยู่ แต่ว่าสิ่งที่เราที่คุณพรชัยพูดถึงลงรายละเอียดเนี่ยนะฮะ
รูป ลักษณะของ Stichelbaut ของแฟรงค์ลาบิว
นะสติกเบลหมดไปตั้งแต่เจ้าตัวหมดไปก็หนึ่งเก้าสี่ห้าสี่หกแต่สายพันธุ์ก็ยังเล่นอยู่ในปัจจุบัน นะครับนี่นี่นี่ส่วนไหน
ลักษณะอันนี้ของแฟรงค์ลาบิว อันนี้คือรูปนกที่เกี่ยวกับคือสายพันธุ์ Stichelbaut ที่เป็น typical ที่เป็นลักษณะของ
นี่คือ
Stichelbaut
คนนี้คือแฟนลาบิว
แฟรงค์ลาบิวปัจจุบันที่เหลือนก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Stichelbaut เหลือคนเดียว
นะครับ นะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็พยายามจะนำเสนอเพื่อเป็นเส้นทางในการที่จะสืบสายพันธุ์หรือเพาะสายพันธุ์ นะสำหรับคนไทยเนี่ยผมคิดว่ายังต้องต้อง ต้องลงไปในรายละเอียดแล้วก็ช่วยการสร้างมาตรฐานในการสืบสายพันธุ์นกพิราบแต่ละสายพันธุ์ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยสร้างได้มีหลายๆคนที่ผมรู้จักเนี่ยพยายามสืบสายพันธุ์แต่จะ ขาดความมั่นใจในการที่จะทำต่อ นะฮะผมก็เลยต้องมานั่งรบกวนคุณพรชัยแล้วก็ ช่วยชี้ทางแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักเลี้ยงนกพิราบไทยให้มีความมั่นใจในการเพาะสายพันธุ์นกพิราบ นะฮะเพื่อเป็นตำนานตำนานสืบต่อไปให้กับรุ่นหลังๆได้ได้รู้ว่านก เพาะสายพันธุ์โดยคนไทยคนไทยนะฮะว่าก็สามารถที่จะแข่งขันกับ นกต่างประเทศได้ แล้วคนไทยที่เลี้ยงนกเก่งๆอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยก็มีหลายท่านนะฮะที่มีความชำนาญแต่ ไม่ค่อยยอมเปิดตัวเท่าไหร่ ผมก็ใช้โอกาสนี้มาพยายามจะเจาะมีโอกาสผมอาจจะเชิญนักเลี้ยงนกเก่งๆนะฮะเข้ามาพูดคุยด้วยเพื่อแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ให้กับ นักเลี้ยงนกเมืองไทยได้รับรู้เพื่อเป็นแนวทางหรือเส้นทางในการที่จะ สร้างสายพันธุ์นกพิราบเก่งๆออกมาในประเทศไทย นะฮะก็เรื่องของ Alois Stichelbaut ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมและรับฟังนะฮะมีอะไรก็ติชมมาได้ฮะเราจะหามาให้ขอบคุณมากครับ